วันนี้อากาศดีนะพี่
ถึงแดดข้างนอกจะร้อนนะแต่รถเราเย็นสบายมากเลยอะ
อืม เดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อนนะ
ได้ดิ ฮะ เอ๊ะ
ทำไมรถดับอ่ะพี่
นั่นน่ะดีเป็นอะไรอะ โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นกับรถฉันเนี่ยโอ้เครียดมากเลยจะต้องเข้าศูนย์อีกแล้วเหรอ
เออ
โอ๊ย
หากรถยนต์มีปัญหามองหาเราสิครับ ไม่ว่ารถยนต์ของคุณจะมีปัญหาในเรื่องอะไร เราครบเคลียร์จบที่ Autobacs ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร มาตรฐานจากญี่ปุ่น ที่หนึ่งในเรื่องของความจริงใจ เชื่อมั่นได้ในทุกบริการ เรื่องรถเรียกหา Autobacs เรามีหมดพร้อมตรวจเช็คสภาพรถยนต์ 25 รายการฟรี กับทีมช่างมืออาชีพที่จะดูแลรถของทุกคนอย่างใส่ใจให้บริการ พร้อมคำแนะนำกับทุกคนอย่างเป็นกันเองมากๆ เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยในการใช้รถของทุกคน ต้องบอกเลยว่า ครบเคลียร์จบที่ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร Autobacs ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรที่หนึ่งในเรื่องของความจริงใจ ดูแลและแก้ไขปัญหารถยนต์ของคุณได้อย่างตรงจุด พร้อมให้บริการมากกว่า 100 สาขาทั่วประเทศ บริการที่หลากหลายในราคาคุ้มค่า ภายใต้การดูแลรถยนต์ของคุณด้วยความใส่ใจในบริการที่มีคุณภาพจากบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน